เมื่อเวลาที่พ่อมีทุกข์ ไม่มีใครเขาเหลียวแล เขาต้องการอย่างเดียวเมื่อเวลาที่พ่อมีกิจหรือมีฐานะพอจะช่วยเขาได้ มีแต่คนมาขอ รวมความมาชาตินี้พ่อเจอแต่ชูชกก็เพราะมาเจอดีตอนหลังนี่แหละ ที่ตอนบรรดาลูกๆมารวมกันนี่ตอนนี้เนี่ยพ่อมีความสุข เพราะทุกคนที่เป็นลูกก็รู้จักในการเสียสละ ภาระของพ่อทุกอย่างลูกรับหมด ทั้งที่เป็นพระทั้งที่เป็นฆราวาสมีความห่วงใยตั้งใจให้พ่อมีความสุข อะไรก็ตามที่ต้องจับจ่ายใช้สอยแม้แต่ลูกทุกคน ที่มีรายได้จำกัดก็ยังพยายามเสียสละเพื่อพ่อ การงานทุกอย่างที่พ่อจะต้องทำลูกก็หอบเอาไปทำกันหมด นั่นก็มีการประคับประคองไม่ต้องการให้พ่อมีความเหนื่อยยากลำบาก นี่พ่อเพิ่งมาพบคนดีตอนปลายมือของพ่อนี่เท่านั้นเอง นี่ก็หมายความว่าเป็นลูกที่ดีของพ่อมานับเป็นอสงอสงไขยกับ